มารู้ชอบร้านบริการเติมโรมบ้างระบบ v i p Server และ ID Pass สูงถึงเลทสิและยังรับกดผลเกมพัสเลทสิเช่น b o c Food King Legacy และแมปอื่นออีกมากมายอีกทั้งยังมีบริการไก่ตันเขาก็มีถ้าใครสนใจสามารถคลิกดูได้ที่หน้าเว็บหรือบ,บริการเพจได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเอาล่ะครับผมก็ขอกระาบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่นา่ารักทุกคนเลยนะครับผมเนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอของเราเนี่ยครับเราจะพาคุณผู้ชมนั้นมารีวิวนะ วี V2 ทั้งหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูซิว่าจะเป็นยังไงแล้วมีดาเมจเท่าไหร่นะครับผมนะจะมีหมัดไหนที่มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วบ้างหรือถูกรีเวิร์กเข้ามาใหม่หรือว่าจะหมัดไหนเนี่ยมันจะเล่นยากกว่ากันนะครับผมเดี๋ยวอธิบายให้ฟังในคลิปวิดีโอนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมนะฮะเริ่มจากนะครับผมนะหมัดมังกรก่อนเลยนะครับผมนะในซีซั่นนี้หรือในอัปเดตนี้มีการปรับเปลี่ยนหรือว่ามีการรีเวิร์กเข้ามานะครับจากลักษณะการท่าถือหมัดเนี่ยนะครับผมเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะเนี่งส สองนะครับผมนะหนึ่งสองสามแล้วก็4นะครับผมนะเป็นการต่อยหมัดคู่ออกไปด้านหน้านะครับผมนะเดี๋ยวมาดูดาเมจต,ต้นกันนะครับผมนะฮะมาตเตอรี่ประมาณ400อกว่านะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ ปุ้งนะครับผมดามเมจอยู hmm. oh ่ที่ประมาณ1,600นะครับผมนะโดยประมาณนะครับผมนะฮะอาจจะมีคาดเคลื่อนบ้างก็เล็กน้อยอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูสกิลกันบ้างนะครับผมนะสกิลหนึ่งเนี่ยนะครับผมเป็นการต่อยไปด้านหน้าแบบนี้นะครับปุ้งปุ้งนะครับผมนะทำดามเมจแล้วก็มีเสียงไฟไหม้อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับผมนะดามเมจก็ไม่ค่อนข้างที่จะเยอะเท่าไหร่นะครับก็เป็นดามเมจแบบวีหนึ่งนั่นแหละนะครับผมนะฮะสกิลสองนะครับผมนะเป็นการต่อยหมัดเพิ่งออกไปแบบนี้นะครับผมนะฮะดามเมจค่อนข้้้้าาาาาางงงทที่่่่่จะะะะะะรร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 ุุนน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 แอออยยยยููคคคคััััับบบบผผมมมมมสสสสสถใชฟ์ไดดเเหืกกกวิิลลป็ มนะเป็นสกิลระเบิดอะไรประมาณนี้นะครับผมอ้าจะปะเฮ้ยบุ๊มนะครับผมนะฮะค่อนข้างที่จะแรงนะครับผมนะสำหรับดาเมจอันนี้นะครับผมนะก็มีประมาณนี้สำหรับเอ่อพาร์ทหนาของบัตรมังกรของเรานะครับผมนะฮะถามว่าน่าใช้ไหมก็บัตรนี้นะครับผมนะฮะเอาจริงๆเป็นบัตรมีหนึ่งเนี่ยไม่น่าใช้ทั้งบัตรเลยนะครับแต่ว่ารูปแบบสกิลนะครับผมนะถูกเปลี่ยนแปลงไปในทางที่มันสวยขึ้นนะครับผมนะก็น่าใช้ประมาณนี้นะครับผมนะไม่น่าเบื่อไม่จําเจนั่นเองนะครับโอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูคอมโบกันบ้างนะครับผมนะสำ แบบนี้นะครับโตมาครับแล้วก็เบิดตูม อ่าประมาณ8,000กว่านิดๆนะครับผมนะโดยประมาณเดี๋ยวพี่จะคำนวณตัวเลขให้ละกันนะครับผมนะฮะโอเคผมก็มีประมาณนี้ฉบับบัตรมงกรของเรานะครับผมนะฮะอ่าต่อมาเนี่ยนะครับผมเป็นท่าของแบ็กเลกนะครับผมหรือว่าขาดำซันจินั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งขาดำวีหนึ่งนี้นะครับผมนะฮะค่อนข้างที่จะดูเท่เหมือนกันนะครับผมนะหลังจากมีการรีเวิร์กเข้ามานะครับผมนะฮะถามว่าเท่ยังไงนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับผมนั้นก็คือท่าเบสิกหรือว่าท่าโจกกระเป๋าของเขานั่นเองนะครับผมนะฮะก็ยังดูเท่สมุ มาร์ทเหมือนเดิมนะครับผมนะฮะถ้าเตะกันบ้างนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้ครับอ่ามีการถีบนะครับผมนะซ้ายขวา3 4นะครับผมแบบนี้ฮะอ่ามีการหมุนตัวเตะด้วยนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะค่อนข้างที่จะดูเท่มากๆเลยนะครับรู้สึกว่ามันจะต่อยเร็วขึ้นด้วยนะครับผมนะเตะเร็วขึ้นด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผมนะอ่าค่อนข้างที่จะดูเฟี้ยวอยู่เหมือนกันนะครับต่อไปเนี่ยนะครับผมในเรื่องของดาเมจกันบ้างนะครับปุ้งนะครับผมดาเมจอยู่ประมาณ1,100นะครับผมนะค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยนะครับผมนะแต่กก็ไมม่แรงาอะไรประมาณนี้นะครับผมนะะะฮฮโอเเคดี๋ยวเราามดูสกิลกันบ้างนะครับผมนะ สกิลทหนึ่งเนี่ยนะครับผมเป็นการแบบเอ่ยย้อยโค้งอะไรประมาณนี้นะครับผมนะสามารถกะระยะได้นะครับผมนะไม่ใกล้ไม่ไกละอะไรประมาณนี้นะครับแบบนี้ฮะ ปุ้งนะครับผมนะฮะอ่าดาเมจก็ค่อนข้างที่จะอ่ารุนแรงนิดนึงนะครับผมแต่ก็ไม่รุนแรงมากนะครับผมนะฮะสำหรับอ่าแบบ V1 แบบที่ยังไม่เปิดขาไฟนะครับส่วนสกิลสองนี่นะครับผมนะเป็นการหมุนตัวเตะแบบนี้นะครับอ่าปุ้ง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 นะครับอ่าค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่นะครับผมนะทำดาเมจแบบอ่ารวดเร็วอะไรประมาณนี้นะครับส่วนสกิลซีเนี่ยนะครับผมเป็นการถีบศัตรูแบบนี้นะครับผมนั้รัวๆเลยนะอ่าค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยสำหรับสกกกกิิลลลนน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 ีีีี้้ขออองเเเเรรรราาาะะะะะะะคคคคัััััับบบผผมมมมววๆแสสุดดดททยยย่่็็ืปห 4สกิลนะครับผมนะสกิลสุดท้ายเป็นการเพิ่มบัฟดาเมจนะครับผมนะฮะแล้วก็เพิ่มความเร็วโจมตีด้วยนะครับผมนะฮะถามว่าตีเร็วขนาดไหนนะครับผมนะเรามาดูกันก่อนเลยนี่คือการโจมตีปกตินะครับผมแบบนี้ฮะอ่าร่างจะเปิดคาไฟแล้วปึ๊บเนี่ยนะครับอ่าดูฮะอ่ามีท่าหมุนตัวด้วยเพิ่งเห็นนะครับผมนะดูฮะจะตีเร็วขึ้นนะครับเห็นไหมฮะ มันจะตีไวขึ้นมาจึงหนึ่งหรือเปล่ากูคิดเองมาหมดไม่รู้นะครับผมนะใครคิดว่ามันตีไวหรือไม่ไวยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันพี่หน่อยละกันนะครับผมนะข้อมูลที่พี่ได้มาอาจจะผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับผมนะ okay, ฮะโอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูดาเมจโจมตีธรรมดากันบ้างน,นะครับผมนะฮะแบบนี้ครับปู่อาา่าฮะอยู่ที่ประมาณ1,500นะครับผมนะฮะดาเมจเดิมเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ1,100นะครับผมนะพอเปิดขาไฟแล้วปุ๊บเนี่ยประมาณ1,500เลยนะะะครับผมนฮต่อไปนี่ะครับผมเป็นท่าทางของสกิลกันบ้านะครับผมนะสกิลฮะต่อไป ย้อยปึ๊บปุ้งนะครับผมนะฮะเท่ uh huh. h, อยู่เหมือนกันนะครับผมดาเมจเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมนะฮะต่อด้วยสกิวสนะครับแบบนี้ฮะ อ่าเป็นการหมุนเตะรอบตัวนะครับผมนะรุนแรงแล้วก็เร็วด้วยนะครับผมแล้วก็สกิลสุดท้ายนะครับผมเป็นสกิล4แบบนี้ฮะปุ๊งๆๆๆๆๆเลยนะครับผมนะฮะอ่าฮะดา,าเมจ3,000เลยคุณผู้ชมฮะเป็นหมัดเดียวนะครับผมนะที่มี4 skill สกิลแล้วก็เป็นหมัดเดียวที่มีดาเมจค่อนข้างที่จะสูงเลยสำหรับ V1 ของเรานะครับผมนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวพี่จะขึ้นดาเมจทั้งหมดให้แล้วกันนะครับอ๋อเกือบลืมนะครับผมนะความน่าใช้ของหมัดนี้เนี่ยนะครับผมนะค่อนข้างที่จะน่าใช้มากๆเลยเพราะอะไรนะครับผมนะเวลาเราเตะ มันไม่กระจายด้วยนะครับผมนะฮะก็เป็นข้อดีนะครับผมในการฟาร์มนั่นเองนะครับผมนะสกิลก็ค่อนข้างที่จะเป็นหมู่ด้วยนะครับผมนะเล่นง่ายใช้ง่ายนั่นเองนะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อบัดต่อไปกันเลยนะครับผมนะฮะต่อมาเป็นมัดสายฟ้านะครับผมนะหรือว่ามัดอิเล็กทริกนั่นเองนะครับผมนะฮะการถือมัดก็จะเป็นประมาณนี้มีสายฟ้าที่มือด้วยนะครับผมนะลักษณะการต่อยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหนึ่งสองสามแล้วก็สี่นะครับผมนะมีการอัปเปอร์คัตด้วยค่ะคุณผู้ชมเออค่อนข้างที่จะเท่พอสมควรนะครับโอเเเเเคคดดดดีี๋ยยวรรรราาาาาามมมมมููจจกัันนนบบ้งงะะะะผฮอ่่ทปณแ อยู่ไหมก็ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับผมนะฮะก็เป็นเบสิกของแบบหมัด V1 ประมาณนี้นะครับผมนะฮะต่อไปเป็นสกิลนะครับผมนะดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนะสกิลหนึ่งครับอ่าพุ่งใส่กระโดดใส่หัวโอ้โหนะครับผมนะทำให้ศัตรูลอยขึ้นด้วยเช่นกันนะครับผมนะสกิลก็เป็นวงกว้างเ o e อะไรประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้กว้างขนาดนั้นหรอกนะครับผมนะก็เป็นวงแคบๆที่สามารถแบบกระโดดข้ามได้อะไรประมาณนี้นะครับต่อมาเป็นสกิลสองนะครับผมนะฮะเป็นประมาณนี้นะครับผมเป็นการพุ่งใส่ศัตรูนะครับอ่าค่อนข้างทีี่่จะะะะเเเผผ้้้ยยววงอลลลนนนนนครรรรััับมแกกกก็็ศตููใหดดไป นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะฮะและสุดท้ายนะครับผมนะฮะเป็นท่าหน้าของสกิลซีนะครับผมนะฮะเป็นการจับตรึงศัตรูแบบนี้นะครับ อ่าค่อนข้างที่จะแบบขี้โกงอยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะแล้วก็รุนแรงด้วยนะครับผมนะฮะเป็นการจับศัตรูอยู่กับที่นั่นเองนะครับผมนะฮะส่วนเรื่องของดาเบตนะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะรวมไว้ให้ละกันว่ามันมีดาเบตเท่าไหร่นะครับผมนะฮะส่วนหมัดนี้นะครับผมนะความน่าใช้เนี่ยอันนี้พี่มองว่ามันเออ่เล่นยากไปนิดนึงนะครับผมนะสำหรับผู้เล่นใหม่ของเรานะครับแต่ถ้าจะเล่นจริงๆนะครับผมแนะนำว่าให้ทำเป็นท่าหน้าขอหมัดวีสองเลยซะดีกว่านะครับผมอันนี้น่าใช้กว่านะครับผมนะสำหรับอิเล็กทริกของเรานะครับผมนะก็มีประมาณ ถือแบบก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะฮะอ่าค่อนข้างที่จะเท่เลยไม่น้อยนะครับผมนะฮะลักษณะการต่อยนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะต่อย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 อยู่กับที่อะไรประมาณนี้นะครับผมนะค่อนข้างที่จะเฟี้ยวอยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะและต่อมาเป็นการโจมตีปกตินะครับผมนะเป็นการโจมตีแบบนี้นะครับปุ้งนะครับผมนะดาเมจอยู่ที่ประมาณ1,400เลยเกือบ1,500นะครับผมนะฮะสหรับหมัดบนด้วยเนื้อของเรานะครับผมนะค่อนข้างที่จะรุนแรงพอสมควรนะครับต่อมาเป็นสกิลหนึ่งในครับผมนะฮะอ่ก การสกิลสองเป็นการปล่อยขึ้นน้ำนะครับผมในกระสุนน้ำนั่นเองแบบนี้ฮะโอ้โหโคตรแรงฮะแล้วก็มีเอฟเฟกค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับผมเป็นสกิลแบบนี้ฮะเป็นการปล่อยแบบทะลุทะลวงในครับผมแบบนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะขึ้นดาเมจไว้ให้ละกันว่าไม่มีดาเมจรวมเท่าไหร่นะครับผมนะฮะส่วนความน่าใช้นะครับผมนะพี่มองว่าเป็นมัดอีหนึ่งมัดเลยนะครับผมนะที่น่าใช้มากๆนะครับผมนะมีสกิลที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆเลยนะครับผมนะฮะแบบนี้ฮะ อาการคอมโบก็แสนสุดจะง่ายนะครับผมนะไม่ยุ่งยากนั่นเองนะครับผมนะเป็นเส้นตรงทั้งหมดเลยนะครับก็ไปดึงหมัดนะครับผมนะที่น่าใช้หน้าฟาร์มมากๆนะครับผมนะสำหรับวอเตอร์คังฟูของเรานะครับผมนะฮะต่อมาเนี่ยผมไปด้านของมัด์ซูเปอร์วีหนึ่งนะครับผมนะฮะซึ่งหมัดนี้ก็ถูกรีเวิร์กเข้ามาด้วยนะครับผมนะฮะลักษณะการถือหมัดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะเป็นการแบบเออ่ป้องกันคางอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะลักษณะการต่อยเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะฮะรู้สึกว่าการต่อยของมันเนี่ยจะช้ากว่าของเดิมเเเเนนนนนนนีี่่ยยยมมมมาาาากกกกไปปละะะะะะคครรรรรรรััับบผผฮู้้สึวววจ็ิ์หดดใ ต่อยอะไรประมาณนี้นะครับก็ถามว่าถูกใจใครหลายๆคนไหมก็รู้สึกว่ามันสวยนะแต่ว่าไม่ค่อยรัวเหมือนเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนมันจะต่อยเร็วกว่านี้นะครับผมนะสำหรับมัดซูเปอร์วีหนึ่งของเรานะครับผมนะฮะแต่ยังว่านะครับผมนะพอมันมีวีสองปุ๊บวีสองมันก็ควรที่จะโหดกว่าวีหนึ่งถูกไหมฮะอ่าก็เลยวีหนึ่งก็เลยโดนเนิร์ฟนั่นเองนะครับผมในเรื่องของการต่อยนะครับต่อมาเดี๋ยวเรามาดูดาเมจกันบ้างนะครับผมในเรื่องของการต่อยนะครับผมดาเมจอยู่ที่ประมาณหนึ่งพันแปดร้อยว้่าหนึองพันุปดร้อยอุ้ยแรน่งไปเปล่านะครับผม สกิลหนึ่งครับอ่าเป็นการพุ่งเข้าไปต่อยแบบนี้นะครับผมแล้วก็สกิลสามนะครับปุ้งแบบนี้นะครับผมนะั้นเป็นการพุ่งใส่ศัตรูแล้วเอาหัวไปกระแทกหรือว่าเป็นการต่อยนั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วสกิลสองนะครับผมแบบนี้ฮะ เป็นการแช่แล้วก็ปล่อยแบบนี้นะครับผมนะฮะทำให้ศัตรูกระเด็นไปนั่นเองนะครับผมนะฮะส่วนเรื่องของดาเมจเองเนี่ยเดี๋ยวพี่จะรวบรวมไว้ให้ละกันนะครับผมนะฮะความน่าใช้เนี่ยนะครับผมนะในสาย PVP เนี่ยอันนี้คือชอบใจมากๆเลยนะครับผมนะยังเป็นหมัดที่น่าใช้น่าเล่นอยู่ในเรื่องของการฟาร์มเนี่ยอันนี้พี่มองว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับเพราะว่าสกิลที่มันเป็นหมู่เนี่ยมีแค่สกิลนี้สกิลเดียวนะครับผมนะฮะส่วนสกิลนี้นะครับผมเป็นสกิลแบบซิงเกิลทาร์เก็ตนะครรรัััับบผมมมนนนนนะซซซึ่่่่่งงใีีีี้ไกาปปเลยยแต ในะครับผมนะก็ยังคงสภาพเดิมอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับผมนะฮะลักษณะการถือหมัดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะเป็นการล้วงกระเป๋านั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วก็ลักษณะการเตะต่อยนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะเป็นการถีบถีบเตะเตะหมุนๆอะไรประมาณนี้ของเขานะครับผมนะเขาค่อนข้างที่จะเฟี้ยวอยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะต่อไปเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูดาเมจก,กันบ้างน,นะครับผมนะแบบว่าไม่เปิดขาไฟก่อนนะครับแบบนี้ฮะเตะไปปุ๊บอ่าอยู่ที่ประมาณ1,700นะครับผมนะถามว่าแรงไหมก็น่าจะแรงแหละเพราะว่ามันเป็น V2 แล้วนนะะะครับผมมฮออ่่ตาเป็นสกกิล1ันบ้างนนนะะะคครรัับบผผมมสกิล1 มีดาเมจประมาณนี้นะครับผมนะสามารถกดค้างได้นะครับผมนะขออนุญาตกดค้างไปเลยละกันนะครับผมนะฮะแบบนี้ครับอ่าปุ้งนะครับผมมีดาเมจประมาณ2องพนะครับผมนะฮะถามว่าแรงไหมแรงนะครับผมนะอันนี้ต้องยอมรับเลยนะครับแล้วอีกแบบหนึ่งเนี่ยนะครับผมนะเราสามารถถีบศัตรูให้ติดกับกำแพงได้นะครับผมแบบนี้ฮะ ปุ้งอ่านะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมนะถามว่าการที่มันติดกำแพงนั้นมันทําอะไรได้ไหมมันก็ไม่ทําอะไรได้นะครับผมนะฮะแล้วถามว่าดาเมจเพิ่มไหมมันก็ไม่ได้เพิ่มนะครับผมนะแค่มันรู้สึกว่ามันดูสวยงามขึ้นเท่านั้นเองนะครับผมนะฮะต่อมาเป็นสกิลสองนะครับผมนะอันนี้ย้ำนะครับว่าถ้าเตะโดนตัวศัตรูนะครับผมนะถ้าเตะโดนแบบนี้เนี่ยดาเมจมันจะหายไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมนี่ฮะอ่าฮะดาเมจอยู่ที่ประมาณ2,200นะครับผมนะแล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับผมนะถ้าเราเตะลงพื้นเนี่ยนะครับผมนะไม่โดนตัวศัตรูเเเลยนนนะะะะครรัับผมมมมจจีดดาาาท่่ไหูกฮ ปุ้งนะครับผมอันนี้เตะที่พื้นนะไม่ได้เตะที่ศัตรูนะคือดาเมจ2 7 0 0กว่าเลยนะครับผมนะเห็นไหมฮะคือมันต่างกันมากเลยนะครับผมนะคือแบบดาเมจนะครับผมนะต่างกันประมาณ500เลยนะครับก็ลองไปปรับใช้เอาแล้วกันนะครับผมนะฮะแล้วต่อมาในผมเป็นสกิลซีนะครับผมเป็นการจับศัตรูแล้วตึงศัตรูไว้แบบนี้นะครับผมนะอ่าซอยยิกซอยยิกนะครับอ่าดาเมจ3,009นะครับผมนะฮะและสุดท้ายเนี่ยนะครับผมนะเป็นสกิลวีนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะเป็นเชี่ยวไรนะครับผมขขอออนนนุญาาตเเปิดไฟก่ลยะครับ เปิดุ้งอ่าในครับผมนะมีไฟลุกที่เท้าด้วยนะครับผมนะจบที่ปกติครับอ่าฮะอยู่ที่ประมาณ1,800นะครับผมนะถามว่าแรงขึ้นไหมแรงขึ้นอยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะสกิลหกันบ้างนะครับผมนะสกิลหแบบนี้ฮะปุ้งนะครับผมนะจาก2,000ันธรรมดานนครับผมเป็น2004นนั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วถามว่าติดข้างฝาล่ะจะมีดาเมจอะไรเพิ่มเติมไหมมีแน่นอนครับผมนะเพราะว่ามันมีการติดไฟด้วยนะครับแบบนี้ฮะ ปูนะครับผมเห็นไหมฮะมันจะมีไฟเผาไฟเผา,าไหมอะไรประมาณนี้นะครับผมดูดาเป็นฮะสามพันกว่าคุณผู้ชมฮะค่อนข้างที่จะลุนแรงมากๆเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็ต่อมาเป็นสกิลสองนะครับผมนะถ้าเตะโดนต,ตัวจะเป็นประมาณนี้ครับ อ่าห ah ้าสองพนะครับผมนะฮะค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆเลยนะครับผมนะฮะและถ้าคุณผู้ชมนะครับผมนาเตะลงพื้นเนี่ยจะมีดาเมจเท่าไหร่แบบนี้ฮะปุ้งนะครับผมสามพันกว่าคุณผู้ชมฮะค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆเลยนะครับผมนะฮะอันนี้คือแบบยอมรับเลยว่าขาไฟเนี่ยมันแรงจริงๆนะครับผมนะฮะและสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือสกิลซีนะครับผมแบบเปิดขาไฟนะครับผมแบบนี้ฮะ อ่ามาดูซิว่าจะมีดาเมจเท่าไหร่กันแน่นะครับผมนะฮะโอ้โหดาเมจ5,000เลยว่าโอ้โห5,000กว่าคุณผู้ชมฮะสรุปเลยก็คือขาไฟนะครับผมนะมีดาเมจที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆเลยนะครับผมนะถ้ามีการติดเบิร์นเผาไหม้อะไรประมาณนี้นะครับผมนะนนี้ยอมรับเรื่องของดาเมจเลยนะครับผมอันนี้คือคาราวะเลยนะครับถามว่าดาเมจเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวพี่จะคำนวณและแปะไว้ให้ละกันนะครับผมนะฮะแล้วก็สุดท้ายถามว่าความน่าใช้เนี่ยน่าใช้อยู่ไหมอันนี้น่าใช้มากๆนะครับในเรื่องของการฟาร์มก่อนนะพูดถึงการฟฟาาาาาารรรรรร์์มมมมกกกก่่่่่่่ออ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 นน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 นะะะฮคคคคคคืืืืเเเีีีียยัััั้้้้ใชๆแแแตตงงขลลวบบุ แล้วแต่ความถนัดเลยนะครับถ้าชอบขาไฟชอบแบบเน้นแรงแรงแอะไรเงี้ยคือขาไฟก็ตอบโจทย์เลยนะครับผมนะแต่ถ้าเน้นแบบเน้นพิ้วเน้นคอมโบอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นหมัดอื่นมากกว่านะครับผมนะอันนี้ก็แล้วแต่ผู้คนเลยนะครับผมนะในเรื่องของการฟาร์มนะครับผมนะขาไฟก็ค่อนข้างที่จะฟาร,ร์มดีอยู่เหมือนกันนะครับผมนะก็มีประมาณนี้นะครับต่อมาเป็นเรื่องของหมัดบรรลุเงืง้อ V2 นะครับผมหรือว่าชาร์กแมนคาราเต้นั่นเองนะครับลักษณะการถือหมัดนะครับผมนะก็ไม่ต่างอะไรกับหมัด V1 เลยนะครับผมนะค่อนข้างที่จะเฟี้ยวเงาะเหมือนเดิมนนนนนนนะะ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 คคครรรรรัััับบบผผผมมมมฮฮลกกกษณณาาต่อยเี็็จปป้ ประมาณนี้นะครับผมนะฮะค่อนข้างที่จะเท่นะครับผมนะถูกรีเวิร์กเข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูดาเบิกันบ้างนะครับผมนะดาเบิการต่อยปกติประมาณพันแปเกือบพันเก้าคุณผู้ชมฮะค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยนะครับผมนะฮะต่อมาเป็นสกิลกันบ้างนะครับผมนะสกิลหนึ่งนะครับผมนะเป็นการผักศัตรูไปด้านหน้าแบบนี้นะครับอ่านะครับผมนะประมาณสองพันแปดนะครับผมนะฮะแล้วก็สกิลสองเนี่ยประมาณนี้นะครับเป็นการปล่อยขึ้นน้ำนะครับผมนะสองพันห้านะครับผมนะแล้วก็สกิลสุดท้ายนะครัับบบบเป็นนสกิลแี้คร ดูดเข้ามาแล้วก็ปล่อยพ้นออกไปนะครับผมนะ3,002เลยครับผมนะฮะเดี๋ยวพี่จะรวมดาเมจไว้ให้ละกันนะครับว่าดาเมจมีเท่าไหร่นะครับผมนะแต่บอกก่อนเลยนะครับว่าหมัดนี้อันนี้น่าใช้มากๆนะครับผมนะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่หัดเล่นนะครับผมนะหมัดคักแมนคาราเต้เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยในเรื่องของการฟาร์มนะครับผมนะเพราะว่าสกิลเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นหมู่นะครับผมนะแต่มีสกิลซีสกิลเดียวนะครับผมนะที่มันทำดาเมจแบบซิงเกิลนะครับผมนะฮะส่วนเรื่องของความน่าใช้นะครับผมนะอันนี้พี่ให้น้้้้าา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 าหหนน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 นัััักกกกกกไไไไปททงงงงดดขขออออออรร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 รมมมมมมวว่่่่่่่่่ะะะะคคคคบบผผใเเเเเืฟฟ์์ีียยโแต็พ เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นแบบเออเป็นหมู่อยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะก็มีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งมัดที่น่าใช้มากๆเลยนะครับผมนะสำหรับหมัดคาราเต้ชาร์กแมนของเรานะครับผมนะฮะอ่ต่อมาเป็นหมัดสายฟ้า V2 นะครับผมหรือว่าหมัดอิเล็กตริคราวนั่นเองนะครับผมนะลักษณะของหมัดนะครับผมแล้วก็จะมีสายฟ้าที่เบิดนะครับผมนะแถมยังมีกรงเล็บด้วยนะคุณผู้ชมฮะถ้าเราถอดท่าคิสังกอรนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะอ่กรงเล็บก็จะเป็นสีฟ้าเหมือนวูบเบอร์รีนเลยนะครับผมนะแค่มี โจมตีนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะเป็นการฟาดฟันกองเล็บโอ้ยมีท่าเหมือนนี้แบบเหมือนวูบลินเลยอ่ะเอ้ยเขาเท่คุณผู้ชมฮะเป็นการตวัดกองเล็บนั่นเองนะครับผมนะเป็นกองเล็บสายฟ้าอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะฮะส่วนเรื่องของดาเมจการโจมตีนะครับผมนะก็อยู่ที่ประมาณ1895เกือบ1 0 0 0เกือบ2 0 0พันเลยอ่ะเออประมาณนี้นะครับผมนะฮะค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยนะครับหอรอบอืมประมาณ1800นะครับผมนะฮะส่วนเรื่องของสกิลนะครับผมนะฮะสกิลหนึ่งก็จะเป็นประมาณนนนนีี้้้ะคครรรัับบบบแแลลวกกก็็สิเปปาพุ่งไ ปุ้งนะครับผมนะพาศัตรูไปด้วยนะครับกิลส,สุดท้ายนะครับผมนะเป็นการแบบปล่อยกรงเล็บสายฟ้าแบบนี้ครับ โอ้ยนะครับผมนะสามพันหนึ่งร้อยนะครับผมนะถามว่ารุนแรงไหมก็รุนแรงอยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะส่วนเรื่องของดาเมจเหมือนเดิมนะครับผมนะยวพี่จะบวกลบคูณหารแล้วก็จะขึ้นไว้ให้นั่นเองนะครับผมนะฮะต่อมาในผมนะความน่าใช้ของมัดนี้อันนี้พูดตรงๆนะครับผมในเรื่องของการฟาร์มอันนี้คือแนะนําเลยนะครับผมนะฮะฟาร์มดีมากๆนะครับผมนะแล้วก็เรื่องของการที่จะพิวพีนะครับอันนี้ก็พิวพีโหดมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสายมัดหรือสายผลก็ตามนะครับผมนะดาเมจแรงแล้วก็พิวด้วยนะครับผมนะฮะและที่สสาาคคคคคััััััญนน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 ะะะะะะรรรรบบบผผผมมมมมลลลทททุกกกิขออองงดดีี้้เเเป็ื่่หย เช่นประมาณนี้นะครับ สกิลหนึ right. no ่งนะครับผมนะสกิลสองนะครับแล้วก็สกิลสามแบบนี้นะครับผมเห็นไหมฮะมันเป็นการเคลื่อนที่ทั้งหมดเลยอันนี้คือน่าจะแบบว่าเอาไว้หนีก็ได้หรือว่าเอาไว้ไล่ตามศัตรูก็ได้นะครับผมนะฮะก็สรุปเลยนะครับผมนะหมัดนี้น่าใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะฮะต่อมาเป็นหมัดมังกรนะครับผมแนววีสองนั่นเองนะครับผมนะฮะรู้สึกว่าการถือหมัดเนี่ยจะมีไฟลุกโชนท่วมมือเลยนะครับผมแล้วช่วยกูด้วยไฟไหม้ฮัลโหลไม่ใช่เออแนวใช้หมัดมังกรจะมาช่วยด้วยอะไรล่ะเออนะครับผมนะฮะลักษณะการถืืืืออออออหหหมมมมมัััดดนนนนนนะะะะครรรรรบผเเเ่ยจจปปป็็็กกกกกาาาาวสงงไไ ูนะครับผมเนี่ยมันดูแปลกๆคุณผู้ชมฮะเออไม่เข้าใจกับเขาเลยจริงๆนะครับส่วนการต่อยเนี่ยนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะเป็นการต่อยแล้วก็พุ่งไปด้านหน้าแบบนี้นะครับผมนะฮะอ่าค่อนข้างที่จะเฟี้ยวเงาะอยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะต่อไปเป็นดาเมจต่อยกันบ้างนะครับผมนะดาเมจของหมัดนี้จะอยู่ที่ประมาณ1นึ่งพันหูเกือบสองพันคุณผู้ชมฮะหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับผมเนี่ยแรงอยู่เหมือนกันนะครับผมนะ่ยฮะต่อไปเป็นสกิลหนึ่งกันบ้างนะครับผมเนี่ยสกิลหนึ่ง ครับผมแรงเกินไปหรือเปล่านี่ครับผมนะฮะส่วนที่คิวสอนะครับผมเป็นการปล่อยหมักมังกรไฟนะครับผมนะฮะทุยๆพูดผิดนะครับผมนะหมัดมังกรไฟนะครับเออนะต้องพูดแบบนี้นะครับผมลิ้นพันกันขอโทษด้วยกันนะครับผมนะ่ยคิวสองครับเป็นการปล่อยหมัดไปแบบนี้นะครับผมนะมีการไฟไหม้ติดเพลิงด้วยนะโอ้โห สกิล2มึง4,000กว่าบ้าไปแล้วดาเมจเยอะเกินนะครับผมนะฮะสกิลสองสกิล3นะครับผมนะแบบนี้ครับปุงโอ้โห3า0พไม่ตายให้มันลู่ไปนะครับผมนะน้องๆโคตรแรงอ่ะตัวเรื่องของดาเมจนะครับผมนะพี่จะบวกลบคูณหารไว้ให้ละกันนะครับผมนะฮะถามว่าหมัดนี้น่าใช่ไหมนะครับผมในเรื่องของการพีพีน่าใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมในเรื่องของการฟาร์มล่ะนะครับผมนะอันนี้ก็น่าจะได้อยู่นะครับผมนะสำหรับสกิลสองของเขาก็ค่อนข้างที่จะแรงอยู่เหมือนกันแบบนี้นะครับผมนะฮะอ่าส่วเรื่องของการพีพีนะครับผมนะอันนี้คือแบบให้ เต็มร้อยเลยนะครับผมเบนหมัดที่มีดาเมจแรงมากๆนะครับผมนะฮะแล้วก็การ p v p เนี่ยอันนี้ก็น่าจะได้เปรียบอยู่ในแบบระยะวงที่กว้างนะครับผมนะฮะเพราะว่าสกิลนี้เนี่ยกว้างมากๆนะค,คุณผู้ชมดูฮะ ปุ้งดูฮะโอ้โหถึงนี่เลยนะครับผมนะแรงด้วยแล้วก็กว้างด้วยนะครับผมนะอลังการเวอร์เเลยนะครับผมนะฮะโอเคผมก็มีประมาณนี้สำหรับมัดมังกรของเรานะครับผมนะเป็นอีหนึ่งมัดที่น่าใช้นั่นเองนะครับผมนะฮะสกิลก็แรงด้วยนะครับผมไม่รู้จะแรงไปไหนด้วยนะเออสุดท้ายก็มาถึงนะครับผมนะฮะพระเอกของเรานะครับผมนั่นก็คือมัดซูเปอร์ก็อดหรือว่าก็อดฮิวแมนนะครับผมนะวีสองอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะซึ่งมัดนี้นะครับผมนะทุกคนต่างรอคอยแล้วก็เฝ้ารอนะครับผมนะฮะก็ค่อนข้างที่จะเป็นอีกหนะะครััับผผมมนแต่สุดดท้ายิหวง ไม่ผิดหวังเลยนะครับผมนะสหรับมัดก็อดฮิวแมนของเรานะครับผมนะฮะมัดนี้นะครับผมนะฮะค่อนข้างที่จะดูดีเลยในเรื่องของดาเมจนะครับผมนะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเรื่องที่ลักษณะการต่อยกันก่อนนะครับผมนะลักษณะการต่อยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะฮะอ่าถามว่ารัวไหมเร็วไหมก็เร็วอยู่นะแต่ว่ามันต่อยเป็นชุดนั่นเองนะครับผมอันนี้คือข้อเสียนะครับผมนะฮะคือก่อนหน้านี้เนี่ยมันต่อยแบบรัวจัดเลยนะครับผมนะเพราะมันเป็น V2 นะครับผมนะมันก็ไม่ได้รัวเหมือน V1 นะครับผมนะแถม V1 ยังเนิร์ฟอีกด้้วยซไปนะครับผมนะแถม V2 เนี่ยก็็ไไม่ด้เเรรววอ์ขนาดนั้นนนะะครัับผมมมแถนเป็นการต่อิ เป็นชุดอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็เสียใจอยู่เหมือนกันในเรื่องของการต่อยแบบดาเมจแบบเป็นฮิตอะไรประมาณนี้นะครับผมนะแต่ว่าเรื่องของสกิลนะครับผมนะอันนี้น่าประทับใจนะครับต่อมาเดี๋ยวมาดูดาเมจกันบ้างนะครับผมนะว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับผมนะต่อยธรรมดาครับผมนะหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบนะครับผมนะเกือบพันเก้าเลยนะครับผมนะฮะสกิลหนึ่งกันบ้างนะครับผมนะสกิลหนึ่งก็จะเป็นการพุ่งใส่ศัตรูแบบนี้นะครับผมนะฮะ ปุ้งนะครับผมนะเป็นการไซคอศัตรตูนะครับผมดาเมจ3 0 0พั hmm. 4, โอ้โห mm hmm. แรงจัดเลยนะครับผมผู้ชมฮะต่อมาเป็นสกิลซอนนะครับผมนะเป็นการปล่อยขึ้นพลังลมนะครับผมนะพลังลมปานนะครับผมแบบนี้ฮะ อ่าประมาณดาเมจ2อ0พนะครับผมนะถามว่าแรงไหมก็แรงอยู่นะครับผมนะแต่สกิลเนี้ยสามารถกดค้างได้นะครับผมนะถ้าเรากดค้างเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นอีกสกิลหนึ่งนะครับผมแบบนี้นั่นเองนะครับระยะสกิลก็ค่อนข้างที่จะกว้างเหมือนกันนะครับผมนะคล้ายๆกับหมัดวีหนึ่งเลยนะครับผมนะแบบนี้ฮะปุ้งนะครับโอ้โหดาเมจ4,003มึงบ้าไปแล้วนะครับผมนะโอ้โหดาเมจมึงแบบเกินนะครับผมนะล้ำหน้าล้ำไกลเลยอ่ะเออหคือแบบ number ร n วันนัมเบอรเลยประมาณนี้นะครับผมนะสมฉายาว่า god h u m วแมนจริงๆนะครับผมนะะะฮแลสุดท้าย นั่นก็คือสกิลอันตินะครับผมในในฉบับแบบไม่กดค้างนะครับผมแบบนี้ฮะปุ้งนะครับโอ้โห32 0พคุณผู้ชมมาค่อนข้างที่จะรุนแรงเวอร์ๆเ,เลยนะครับต่อมาเป็นฉบับกดค้างกันบ้างนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าดาเมจจะเท่าไหร่เมื่อกี้3,002ใช่ไหมฮะขอกดค้างบ้างนึงนะครับน้องๆแบบนี้ครับไปครับ เฮ้ยสามพันเก้าโอ้โหรุนแรงเจิงนะครับผมนะฮะรุนแรงแบบไม่เคยจะรุนแรงขนาดนี้เลยนะครับหมัดนี้แม่งโปครับผมนะโปโปชัดๆเลยนะครับผมแต่โกวเว่อร์นะครับผมแบนแม่งเลยดีเออโอเคผมก็มีประมาณนี้นะครับผมในเรื่องของดาเบจเดี๋ยวพี่จะสรุปให้ละกันนะครับผมนะฮะแล้วก็อีกอย่างนึงคือหมัดนี้น่าใช่ไหมน่าใช้เลยนะครับผมนะแน่นอนคือน่าใช้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มนะครับผมนะหรือว่าจะเป็นการ MPP น่าใช้ทั้งหมดเลยนะครับผมนะสำหรับบบัััััรรรของเาานนนนนนนะะะะะะคคคคคผผผมมมมฮแแลลทีีี่สญุณู้้้ชไหว ามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมหรือว่าใครยังไม่มีนะครับผมนะก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้วยนะครับผมนะฮะสำหรับหมัดนี้นะครับผมนะ้นทำยากหรือไม่ยากยังไงอธิบายกันหน่อยละกันนะครับผมนะคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมนะฮะก่อนจากกันไปนะครับผมนะคลิปวิดีโอนี้ใครชื่นชอบนะครับผมนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดซับสไครป์พี่ด้วยละกันนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับผมนะ้นสำหรับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับผมนะที่เข้าามรับชมคลิิปวดีีโอน้นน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 ะะะะะะคคคคครรรััััับบบบผผมมมมฮฮขขออออออุณาาากกกเเลลลลยสหหหิิิปปปีี้้้้ตตงวววไไ่่จใดโ สวัสดีครับข้ามันยอบ